ตะวันออก เรามาเริ่มกันตรงเนื้อหาของการประกาศยุทธศาสตร์ชาติพศสองห้าหกหนึ่งถึงพศสองห้าแปดศูนย์ในหัวข้อที่สี่ว่าด้วยการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในหน้าที่ห้าสิบสามข้อที่ สี่จุดหนึ่งจุดสอง บรรทัดที่หกเขียนไว้ว่าการบริหารจัดการไม่ให้เกิดความขัดแย้งระหว่างสัตว์ป่ากับคนและชุมชน ท่านประธานครับภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติหน่วยงานต่างๆของรัฐจะต้องดำเนินงานตามแผนโดยมีเป้าหมายหลักคือการแก้ปัญหาช้างป่าภาคตะวันออกที่กระทบกระทั่งกับประชาชนอยู่เสมอ แต่ความเป็นจริงในพื้นที่เรื่องนี้ทำได้ตามเป้าหมายหรือไม่เรามาดูกันนะครับ ท่านประธานครับผมขอเริ่มจากการอ้างอิงถึงหนังสือจากศูนย์ศึกษาเรียนรู้ช้างป่าตะวันออกและเครือข่ายศึกษาเรียนรู้ช้างป่าตะวันออกที่ผมรับยื่นหนังสือที่สภาในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา ในหนังสือระบุถึงสถิติการออกนอกพื้นที่ของช้างป่าและจำนวนผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตระหว่างปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปี สองห้าหกหนึ่ง ช้างป่าออกนอกพื้นที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งเสียชีวิต สิบเอ็ด รายบาดเจ็บ สิบสาม รายปี หกสอง ออกนอกพื้นที่ สองพันสามร้อยห้าสิบแปด ครั้งเสียชีวิต สิบสี่ รายบาดเจ็บ สิบเก้า ราย ปี หกสาม ออกนอกพื้นที่ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ครั้งเสียชีวิต สิบ รายบาดเจ็บ สิบเจ็ด ราย ปี หกสี่ ช้างป่าออกนอกพื้นที่ แปดพันหก ครั้งเสียชีวิต สิบเก้า รายบาดเจ็บ สิบสอง ราย และปี หกห้า ช้างป่าออกนอกพื้นที่ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ครั้งเสียชีวิต ยี่สิบสาม รายบาดเจ็บ สิบสี่ ราย สรุปการดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์ชาติตั้งแต่ปี หกหนึ่ง ถึง หกห้า มีผู้บาดเจ็บ เจ็ดสิบห้า รายเสียชีวิต เจ็ดสิบเจ็ด รายและสถิติการออกนอกพื้นที่ของช้างป่าตะวันออกเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ผลที่เกิดขึ้นเห็นชัดๆว่าไม่สอดคล้องกับการตั้งใจทำให้ช้างกับคนอยู่ร่วมกันได้ตามที่เขียนเอาไว้แม้แต่น้อย หน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบตรงก็คือกรมอุทยานที่แม้จะมีความพยายามทำหน้าที่อย่างเต็มที่อันนี้ผมทราบดีครับเพราะผมเคยไปช่วยเขาจับช้างด้วยตัวเองมาแล้วในเขตพื้นที่ของผมเจ้าหน้าที่ตั้งใจทำงานมากอันนี้ต้องขอชื่นชม แต่ในความเป็นจริงการดำเนินงานเหมือนจะติดขัดอะไรบางอย่างอยู่ จากการที่ผมพยายามจะสืบหาหน่วยงานทั้งหมดที่มีส่วนเกี่ยวข้องพบว่ามีหน่วยงานอื่นที่ไม่ได้มีหน้าที่กำกับตรงแต่กลับมามีส่วนสำคัญในการทำงานที่ทำเรื่องช้างร่วมกับอุทยานและบังเอิญไปสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ หน่วยงานแรกเป็นมูลนิธิครับ ชื่อมูลนิธิว่ามูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อห้าจังหวัดหรือป่ารอยต่อ มาดูบทบาทหน้าที่ของมูลนิธินี้กันนะครับ ตามที่เห็นในหน้าแรกของเว็บไซต์มีการเคลมผลงานว่าได้มีการทำแนวกำแพงทำคูกั้นช้างในป่ารอยต่อภาคตะวันออกเพื่อกันไม่ให้ช้างออกมา มูลนิธินี้เนี่ยจะบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์ชาติคงไม่ได้นะครับ เพราะรองประธานกรรมการยุทธศาสตร์ชาติตอนปี หกสิบ ชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ แล้วประธานกรรมการมูลนิธิป่ารอยต่อคือใครกันนะครับ โอ้ชื่อพลเอกประวิตรเหมือนกันครับบังเอิญมากๆเลย ทีนี้มาดูผลสัมฤทธิ์ของเรื่องแนวกันช้างที่เขาโชว์เป็นผลงานกันนะครับในหน้าเว็บไซต์เลยนะครับจะมีคลิปให้ดูเป็นตัวอย่าง ในคลิปเนี่ยจะเห็นได้ว่า ผลงานที่เคลมไว้ในเว็บไซต์ว่าได้ทำแนวกันช้าง เป็นกำแพงนี่นะครับ พอทำแล้วบางส่วนก็ส่งมอบให้อุทยานไปบางส่วนเนี่ยหน่วยงานรัฐเป็นกองทัพเรือนะครับทำเสร็จก็ส่งกลับมาให้มูลนิธิ ก็ดูก็กันอะไรไม่ได้เลยนะครับ ประสิทธิภาพก็ตามคลิปครับข้ามกันได้ตามสบาย คลิปถัดไปนะครับอันนี้ก็ดูเป็นการทำทั้งกำแพงแล้วก็มีคูกันช้างทั้งสองอย่างแต่ผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าคูกันช้างได้หรือเปล่าแต่ผมเรียกสไลเดอร์ช้างน่าจะดีกว่านะครับนี่พาเหรดกันออกมาขนาดนี้ เท่าที่ดูผมก็อยากจะถามเลยนะครับสั้นๆอันนี้คือดีแล้วใช่ไหมครับ ไม่แน่ใจด้วยว่าการใช้โครงการแบบนี้ของมูลนิธิแบบนี้เราตรวจสอบการใช้งบประมาณกับประสิทธิภาพได้ยังไงบ้างครับเพราะไม่รู้ว่าจุดไหนในรั้วในคูหน่วยงานใดรับผิดชอบบ้าง ท่านประธานครับผมจึงขอตั้งคำถามไปยังคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติว่าการที่คนในกรรมการยุทธศาสตร์ชาติมีมูลนิธิที่ทำงานสนองแนวทางยุทธศาสตร์ชาติ การทำงานแบบนี้มันทำได้เหรอครับ อันนี้เข้าข่ายผลประโยชน์ทับซ้อนใช่หรือไม่ มาต่อกันที่หน่วยงานที่สองที่ผมจะกล่าวถึงก็มีสถานะเป็นมูลนิธิอีกแล้ว ชื่อมูลนิธิแบบย่อๆว่าคชานุรักษ์ มูลนิธินี้เท่าที่ดูวัตถุประสงค์ก็พอจะสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติอยู่เหมือนกันเพราะทำโครงการที่ทำให้ช้างกับชุมชนอยู่ร่วมกันได้ มูลนิธินี้มีทุนจดทะเบียนราวๆสิบล้านบาทดูไม่ได้ใหญ่โตอะไรแต่อำนาจบารมีมากมายมหาศาลชนิดที่เรียกว่าใหญ่กว่าหน่วยงานราชการที่ทำหน้าที่ตรงอยู่ตรงนี้เสียอีกสแกนเข้าไปดูกันได้นะครับ เพราะในบอร์ดของกรรมการมูลนิธิเท่าที่ผมพอจะเปิดเผยได้ มีปลัดจากหลายกระทรวงทั้งที่ดูแล้วเกี่ยวข้องและไม่เกี่ยวข้อง ผู้นำเหล่าทัพผบทบ ผบตล ไปจนถึงองคมนตรีนั่งเป็นกรรมการมูลนิธินี้อยู่ แถมที่ตั้งของสำนักงานมูลนิธินี้ ตั้งอยู่ในสถานที่ที่ผมคิดว่าคงไม่มีหน่วยงานใดกล้าเข้าไปตรวจสอบ ตัวอย่างงานของมูลนิธินี้นะครับมีงานหนึ่งที่น่าสนใจคือการทำหมู่บ้านคชานุรักษ์ อาศัยการกำกับงานโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อันนี้คือมูลนิธิสั่งกระทรวงได้อะครับมันมันทำได้อะครับ ซึ่งโครงการหมู่บ้านคชานุรักษ์คือการให้ชุมชนกับช้างอยู่ร่วมกันได้ตามยุทธศาสตร์ชาติพอดีเลยครับ แต่ผมก็ขอให้ดูวิดีโอถัดจากนี้นะครับ ผมถามว่าชุมชนที่อยู่ตรงนี้จะอยู่กันแบบปกติสุขได้หรือไม่ ชาวบ้านตรงนั้นนะครับ ถ้าประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำสวนทำไร่อยู่ๆช้างยกขโยงมาอยู่รอบชุมชนเป็นสิบเป็นร้อยตัว เขาจะก้าวไปทำมาหากินกันไหม จะก้าวไปตัดยางกันไหม ผลที่ตามมาพอช้างมาอยู่ในชุมชน คือในบางพื้นที่ก็เลยต้องมีโครงการให้ประชาชนเปลี่ยนไปทำอาชีพอื่นๆที่ก็มีตั้งแต่การทำน้ำพริกทำปุ๋ยหมัก ไปทอผ้า ไปทำตุ๊กตาไปทำชาไปทำไม้กวาดเพื่อแก้ปัญหาช้างอันนี้มันแก้ปัญหาช้างป่าอยู่ร่วมประชาชนยังไงครับและเคลมเป็นผลงานด้วยนะครับ อันนี้มันไปเปลี่ยนวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนชัดๆเลยนะครับ ผมจึงขอตั้งคำถามต่อกรรมการยุทธศาสตร์ชาติว่าได้มีการตรวจสอบว่ามูลนิธิที่ผมกล่าวไป เป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามยุทธศาสตร์ชาติจริงหรือไม่ นี่ทีเดียวครับครับท่านประธานถ้ามูลนิธินี้ไม่มีหน้าที่ตรงๆการตั้งตัวเป็นผู้ดำเนินการเอาข้าราชการใหญ่ๆมานั่งเป็นกรรมการถืออำนาจแล้ว แบบนี้เรียกว่ามีการปล่อยให้มีการแทรกแซงหน่วยงานที่รับผิดชอบตรงหรือไม่หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเองที่งานตัวเองดันไปเกี่ยวข้องกับมูลนิธิแบบนี้ผมก็สงสัยว่าสามารถจะทำงานได้อย่างอิสระจริงหรือไม่เพราะดันมีองค์กรที่ทรงอำนาจมากๆอยู่ในงานนี้ด้วย อันนี้จะเรียกว่ารัฐซ้อนรัฐได้ไหมครับ ซึ่งเรื่องนี้อันตรายนะครับเพราะว่าเกิดความผิดพลาดจากการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติที่มูลนิธิพวกนี้มาเกี่ยวข้อง คนเดือดร้อนคนเสียชีวิตก็พี่น้องประชาชนใครรับผิดชอบครับ พี่น้องประชาชนออกไปทำอาชีพไปตัดยางไม่ได้ทำมาหากินไม่ได้พืชผลเสียหายบาดเจ็บเสียชีวิตค่าชดเชยเยียวยาก็น้อยเหลือเกินแค่หลักหมื่นหลักแสนกำนันผู้ใหญ่บ้านอปทที่อยู่กับประชาชนเขาพยายามช่วยแก้ปัญหาแต่ทำอะไรไม่ได้มาก หรือเพราะอำนาจสั่งการและงบประมาณถูกเอาไปสร้างผลงานที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติในมูลนิธิพวกนี้ ศพที่ตายล่าสุดอาทิตย์ที่แล้วครับ ศพก่อนหน้าที่วังจันทร์ครับเขตเลือกตั้งของผม ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ศพต่อไปที่ไหนดีครับท่านประธานขอบคุณครับ